ไปแปะเขา ฮะ
อ๋อ
โอเค เอางี้ทีมงานบอกว่าจะสะบัดคนเดียวมันไม่แฟร์มันต้องแปะทั้งคู่ช่วยกันแปะเขาช่วยกันแปะเรา
อ๋อ
แล้วก็สะบัดพร้อมกันแล้วดูซิว่าใครจะเหลือเยอะกว่ากัน ทีมไหนเหลือเยอะที่สุด ไล่ไป1 2 3แปะทั้งคู่นะแปะทั้งคู่นะ เราก็แปะด้วยผู้แข่งขันก็แปะด้วย โอโอน้อยออกแล้วครับ ตอนนี้งานจะเสร็จเที่ยงคืนอยู่แล้วครับพี่ครับ เอายังไงดีเอายังไงดีเราอยากได้แบบไหนอยากจะเริ่มก่อนไหมคุณพี่ชื่ออะไรครับ พี่นกนะครับแหมพี่นกพร้อมพี่นกพร้อมจะสะบัดไหม นะครับโอเคโหพี่นกพร้อมนะอย่าลื่นล้มนะ
พี่นกไม่เกรงใจส้นสูงเลยครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นกจัดได้พี่นกจัดได้สบายอยู่แล้วอ่ะงั้นพี่นกเริ่มก่อนแล้วกันนะ
จริง
เฮ้ยพี่นกถอนหายใจว่ะ
เออ เริ่มโดนแปะใช่ไหมครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องให้โบ๊ทเป็นคนแปะพี่นกแล้วนกก็ต้องแปะโบ๊ทเล่นเป็นคู่คู่เล่นเป็นคู่คู่อ่ะเพราะฉะนั้นคู่แรกอยู่ตรงกลางเลยเราไปหลบริมๆก่อน
อ๋อ เป็นคู่คู่ มามา อ๋อไปยืนดูก่อน
เอาเลยนะครับ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวเราต้องแปะให้หมดก่อน
เออแปะรอเลยแปะรอเลย
แล้วก็สะบัดพร้อมกันอ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มแปะกันเลยครับ อ่ะเอาเท่าที่มันอยู่เอาเท่าที่อยู่พี่นก เพราะว่าเราจะดูนะครับว่าใครเหลือโพสต์อิทบนตัวเยอะที่สุด อ่ะไป ที่เยอะที่สุดบนตัวดีครับต้องเหลือเยอะๆนะต้องเหลือเยอะๆพยายามแปะจุดที่มันแน่นๆนะครับผม ตอนนี้เป็นโอกาสของพี่นกที่จะได้ลวนลามโบ๊ทนะครับ ครับผมโบ๊ทครับแปะไม่ให้เกียรติพี่นกเลยครับผมคุณแปะแว่นตาพี่นกเลยฮะ เอาละครับโอ้ตอนนี้ อยู่ที่พื้นเต็มเลยนะครับ ให้เวลาแปะไปเรื่อยๆแปะไปเรื่อยๆ ตรงเสื้อแปะไม่อยู่ลองแปะตรงอื่นนะครับ เอาไปแปะไปแปะไปเรื่อยๆ ดีเลยครับฝั่งนู้นแปะกันไปด้วยแปะกันไปด้วยกันเลยดีมากดีมาก